เฮ็ดหยังกินแม่
ย่องหมอน้อย
ยอมมาน้อยบ่ ใส่ ลองดูมึงพี่น้องเพิ่นเมียยอมหมอน้อยนี่ใบหมอน้อยเป็นซี่เป็นคนๆเนาะ
จ้ะ
ใบเนี่ยเอา เพิ่นสิยองก่อน เครื่องเครื่องนี่ก็สิเพิ่นสิอันนี้ก็
คน
สมัยใหม่ก็สิป่นเนาะป่นแล้วเพิ่นสิป่นไว้แล้วถ้ามา ผสมเที่ยเดียวเลยครับ นี่ สิใส่ผสมป่นแล้วก็จะปรุงรสอีกทีนึงเพิ่นสิเฮ็ดจั่งนี้ครับอันนี้ก็มีหอมป้อม มีถั่วฝักยาวซอยบ่เนี่ยแล้วก็ตะไคร้ บักเขือคืนครับพี่น้องเนี่ยอันนี้บักเขือคืน อ่ะรอเบิ่งมึงเพิ่นสิเฮ็ด ขั้นตอนเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้เป็นอาหาร อีสานบ้านนอกโบราณโบราณเก่าแก่ของบ้านเฮาครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินดอก แต่พ่อทุกคนก็บ่อันนั้นปานใด พาไปเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดครับ มันเป็นวุ้นๆเนี่ยพวกทุกคนกินแล้วมันเลี่ยนคอเลี่ยนปากครับ ผู้เฒ่าคือมักกินหลายครับพี่น้อง ใบหมอน้อยนี่ข้อพิเศษของมันเนาะ หม้อยองพี่น้องยองแล้วก็สิเป็นวุ้นทันทีเลยเด้ ยกด้วยยกให้พี่น้องเบิ่งด้วยแม่ยกแบบยกทั้งน้ำน่ะอืมนี่ จอบแต่สิเป็นวุ้นครับอันนี้ข้อดีของใบหมอน้อยเพิ่นเนาะ ใบอื่นมันก็สิบ่เป็นจังซี่เด้ ฟ้าวเฮ็ดพอคั่นเสร็จก็ฟ้าวกรองครับเอ้าคั่นเสร็จสิกรองมาไว้ได้แม่ กรองบัดเนี่ย กรองแล้วก็ปรุงรสพี่น้อง พอพออย่าทีแฮง มันสิบ่รอด คนเนาะคนโดน คนทางเทิงให้มันรอดเออ ผู้เฒ่ามักกินครับ วัยรุ่นบางคนก็ถ้าทันก็มักก็มักก็สิกินคือกันนะครับ แต่พ่อคุณบ่มักปานใดอาจสิพามาเบิ่ง ย่าเพิ่นเฮ็ดครับ เอ้าเพิ่นสิปรุงรสบัดนี้ครับพี่น้อง ก็สิเทปลาป่นใส่เลย นี่ใส่เบิดเออเบิดรส ก็ต้องป่นปลาไว้ก่อนครับ ใส่เครื่อง ปลาป่นอะไร บักถั่ว ตะไคร้ บักเขือคืน ใส่เบิดพร้อมกันโลด อันนี้หอมป้อมครับ มึงเพิ่นเฮ็ด เอาปรุงรสด้วยข้าวคั่วครับ ชูรส น้ำปลา อ๋อ อ่ะบ่ต้องใส่หลายดอกมันมีป่นแล้ว คนให้เข้ากัน เมนูหลายคนมักครับเมนูนี้ ผู้บ่มักก็สิบ่มักล่ะครับคือพ่อน้องคุณนี่ล่ะ รสชาติมันแซ่บอยู่ดีครับแต่มันเป็นแบบ มึง อยากให้พี่น้องมึงมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> อันนึงลาบเทานะครับพี่น้อง เป็นอย่างที่คลิปพ่อน้องคุณบ่ค่อยมีลาบเทาครับแต่เหตุผลนี่แหละครับมันเป็นประมาณนี้ครับพ่อน้องคุณเลยบ่มักเนาะเอ้า น้องคุณชิมนะจากถ้วยน้อยนึงเอา ลองชิมดู บ่มักแต่ก็สิชิมเนาะพี่น้องนะ ชิมให้แม่เพิ่น มาครับ โอ้แซ่บตัวละ
ยังกินเนาะกินน้ำแน่
เอามา
แซ่บแซ่บแซ่บว่ะ
มาชิมชิมมามาชิมหมดนั่น
แซ่บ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 โอ้หมอหน่อยตัวนี้
อืมลองชิมดู
แซ่บเลยวะ แซ่บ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 เอออ่ะ
อืม มา
ตัง
ย่อๆก็ได้นางตังก็ได้เออย่อ
เออ
เอาลองชิมดูเนี่ย
ชิมก็แซ่บเลยเนาะ
เออเอา
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาชิมชิม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชิมก็แม่จะพูดว่าแซ่บ
ชิมแล้ว
เอาชิม
ชิมแล้ว
คำยังไง
เยี่ยม
เยี่ยมเออฝีมือเพื่อนเนี่ยเอาอีกก็จะคำกันนะ
ว่าเป็น
แต่ไม่ถ้ากินตอนเนี้ยแซ่บอยู่ ถ้าปล่อยให้มันเย็นเป็นวุ้นแล้วน่ะ บ่มักครับพี่น้อง ถ้าเย็นเป็นวุ้นมันจะจับก้อนเป็นวุ้นเนาะ
กินจังซี่แหละมันแซ่บดี
เออจังซี่เนี่ยแซ่บนะ
แม่นแซ่บแซ่บ
ถ้าปล่อยให้ไปให้มันเป็นวุ้นจนปานเขาปาดแล้วเนี่ยโอ้ เป็นเลี่ยนๆครับพี่น้องเอ้า ทุกคนขอจบคลิปสั้นนี้อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝากเนาะวิธีเฮ็ดหมอ นี่ก็
หมอน้อย
หมอน้อยหมอน้อยทรงเครื่องบ่
แม่น
เนาะ อันเป็นเมนูบ้านเฮาเอาชิมอีกคำนะครับ อืม แซ่บเนาะ
แซ่บ
โอเคผ่าน
เยี่ยม